เข้าพรรษามาแล้ว อธิษฐานกันแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว แล้วก็ปีนี้กับปีกายเนี่ยคนละอย่างกัน การเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็รู้สึกว่า มันจะไม่เหมือนกัน เนื่องจาก ตอนนี้ก็มีพระมหาเถระผู้ใหญ่เป็นพระพุทธเฒ่า ท่านก็มาพึ่งพาอาศัยพวกเราก็สองท่าน ก็มีหลวงปู่คำพันธ์หลวงปู่หาน อายุของท่านก็รู้สึกว่าจะมาก เป็นพระพุทธเฒ่าก็รู้สึกว่าดีใจ เพราะสมัยก่อนหลวงปู่หานนี่ก็ปฏิบัติงานร่วมกันมาเป็นเวลานาน ก็รู้สึกรักกันมากที่สุดรักอย่างบอกไม่ถูกว่าเรารักกันขนาดไหน ทีนี้ในเมื่อท่านมาอยู่ด้วยก็เกิดความดีใจปลื้มใจ อย่างที่สุด แล้วก็หลวงพ่อคำพันธ์ ท่านก็เคยมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี้ เคยปกครองดูแลพวกเราอยู่พวกเราก็เคารพนับถือ ทีนี้ปีนี้เกิดบังเอิญว่าท่านมาอยู่ด้วย ก็ดีอกดีใจมากว่า เราจะได้เห็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้เฒ่ารุ่นพ่อ มาอยู่ด้วย ก็ได้เข้าไปพูดไปคุยกันสนิทสนมกันดีทำให้เกิดจิตใจเบิกบาน แล้วก็ได้อุปถากประถมท่านก็ดีอกดีใจได้บุญได้กุศล ก็คิดว่าทางคณะแม่ชีก็คงจะมีความปลื้มปิติเช่นกัน เพราะว่าเราได้พระพุทธเฒ่ามาอุปถาก ก็เป็นบุญเป็นกุศลของพวกเราก็คิดว่าคงดีใจกันมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็มีอาซึ่งเป็นอาก็อาตมานี่แหละอาแท้ๆอันนี้ก็ท่านก็ลองจากโยมพ่ออาตมามา ก็มาอยู่ด้วยอีกท่านหนึ่ง ก็มาเกิดเพิ่มภาระขึ้น ที่จะทำให้ทางคณะแม่ชีนี่ต้องรับภาระเพิ่มเติมมากขึ้น แต่ก็คิดว่าทางคณะแม่ชีคงจะไม่ท้อใจ ก็คงจะให้การอุปถัมภ์เท่าที่จะทำได้ ก็คิดว่าอย่างนั้น ก็เป็นสิ่งที่น่าปลื้มปีติอยู่ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งก็ได้แก่ หลวงพ่อพัดหลวงพ่อสุพัฒน์ ท่านผู้นี้ท่านทำงานมาตั้งแต่ก่อนนั้นเกี่ยวกับโรงพยาบาลมาตลอด จนกระทั่งมาเกษียณอายุ ทีนี้ท่านมาที่นี้ท่านมาบวชที่นี้ ทางพระสงฆ์ก็รู้สึกว่ามีความสบาย ฝากผีฝากไข้กับหลวงพ่ออาตมาเองก็มีความสบายใจ เมื่อไม่นานมานี้ท่านป่วยมาก แทบจะชีวิตไม่รอด อาตมาเองเห็นก็มีความเศร้าสลด ตอนนั้นกำลังจะเตรียมโลง ปรึกษาหารือหมู่คณะจะเตรียมโลงรอก็คิดว่าท่านคงจะเสียชีวิตแน่ เพราะอาการสาหัสสากันมาก ตอนนี้ก็รู้สึกยังอิดโรยอยู่หน่อย แต่สำหรับหลวงพ่อองค์นี้นั้น เป็นที่พึ่งของพระทั้งหลายในวัด เป็นอย่างดี ท่านจะต้องเป็นผู้เฝ้าโรงพยาบาล พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเจ็บไข้ได้ป่วยจะต้องมอบหมายให้ท่านเป็นผู้อุปถัมภ์อย่างใกล้ชิด ภาระหน้าที่ของท่านเนี่ยรู้สึกว่ามากเหลือเกิน อาตมาเองก็ได้ เข้าไปพูดคุยกันอยู่เสมอ ว่าขอบอกขอบใจที่ท่าน เสียสละเวลา ทุ่มเทชีวิตจิตใจกับพระเณรเป็นอย่างดี อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ขอฝากฝังด้วยให้ได้รับความเข้าใจว่า บางทีท่านแทบไม่มีเวลาพักเวลาผ่อน พระเณรก็ป่วยกันมาก ให้น้ำเกลือก็ต้องเฝ้า นั่งสมาธิเฝ้าเดินจงกรมบ้างอะไรบ้างเนี่ย ท่านแทบไม่มีเวลาอะไรเลยที่จะ ไปประกอบกิจอะไรได้ก็ขอร้องว่าหลวงพ่ออย่างนี้กันละกัน การปัดกวาดทำความสะอาดนั้นถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเอาล่ะ แต่ท่านก็เป็นพระที่ขยัน ท่านก็มีความพยายามของท่านเท่าที่จะทำได้ก็ดิ้นรน ก็บอกว่าถ้าหากว่าเพลียจัดเหนื่อยจัด หากในเมื่อ ไม่จำเป็นจนเหลือเกินก็ อาศัยพระภิกษุสามเณรและแม่ชีกันแล้วกัน เพราะว่าดูแล้วภาระหน้าที่เนี่ยมันเหลือเกินจริงๆ พระภิกษุสามเณรเจ็บไข้ได้ป่วยท่านต้องเฝ้าต้องแหน ตลอดญาติโยมที่มาบำเพ็ญนี่ ท่านก็ต้องเฝ้าต้องแหน มองแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยแทนท่านเป็นอย่างมาก แต่ก็คิดว่าอีกท่านหนึ่ง แต่ท่านก็มีอายุรุ่นพี่อาตมา รุ่นพี่ท่านอายุ62หรือ63เนี่ย ก็เป็นพระพุทธเฒ่าอีกองค์หนึ่งแต่ภาระที่ท่านทำโอ้โหหนักจริงๆนะเห็นอกเห็นใจ อันนี้ก็ขอฝากขอฝังทางคณะแม่ชีด้วย ว่ายังไงก็หากในเมื่อจำเป็น ที่ท่านไม่มีโอกาสไปบิณฑบาตได้ ก็สุดแล้วแต่พวกเราที่จะช่วยเหลืออนุเคราะห์เพราะท่านเป็นผู้ทำประโยชน์ร่วมกับพระภิกษุสามเณรมากเหลือเกินอันนี้ ขอร้อง ให้ช่วยกัน อันนี้ก็เสียดายเราไม่ได้ประสานงานกันไม่ได้คุยกัน ก็มีปัญหาเกิดขึ้นพอมีปัญหาเกิดขึ้นก็ตกใจ เพราะนั้นก็อยากให้ วันนี้ถ้ามีเวลาก็อยากให้คุยกับสมภาร คุยกับสมภารปรับความเข้าใจกันเสีย ให้เป็นที่แน่นอน เพราะเวลานี้ บรรดาพระผู้เฒ่าก็ตกอกตกใจกันว่า ทางคณะแม่ชีคงจะวิจารณ์พวกเราซะแล้ว ตกอกตกใจก็เลยตาลีตาลานกัน ก็น่าสงสารอย่างหลวงปู่หานเนี่ยแก่เหลือเกิน หลวงปู่คำพันธ์ก็แก่เหลือเกินประงกประเงย ลงมาก็ไม่ทันหมู่คณะ หมู่คณะก็ไปบิณฑบาตหมดแล้ว บอกก็จะไปเลยหลวงปู่ขอร้องขอวอนดอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะเป็นผลกระทบกระเทือน ก็อุตส่าห์ประงกประเงยลงไปบิณฑบาตเนี่ยไม่เป็นไรเนี่ยไปแถวใกล้ๆนี่เลาะฝั่งสระนี่หรอกท่านก็ไปเวียนเอาแถวเลาะฝั่งสระ ได้ทัพพีสองทัพพีบ้าง ท่านถือว่าขอให้ได้ไปก็แล้วกันนี่มาก็ไม่ทันพระเณรเพราะพระเณรวัดเราออกบิณฑบาตเช้าเหลือเกิน พอสว่างก็ออกแล้วไปบิณฑบาตแล้ว ยังไม่ไปสวดมนต์ท่านกลับมาแล้ว อันนี้ก็รู้สึกว่า ไว ที่หลวงปู่ทั้งสองก็กุฏิอยู่สูงจนกว่าจะเดินลงมาถึงนี่ได้ก็ไม่ทันลูกทันหลานแล้ว ก็ประงกประเงยเดินลงไปไปหาบิณฑบาตแถวเลาะๆนี่ ก็เป็นที่น่าสงสารก็บอกว่า แม่เจ้ายังไงดี อันนี้อาตมาก็ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจยังไม่ได้ปรับความเข้าใจท่าน ถ้าหากว่า เหตุการณ์หรือว่าอันนี้มันปรากฏก่อนเข้าพรรษา 2-3 วันท่านก็คงอยู่ไม่ได้ท่านก็ต้องออกโดยด่วนแน่ แต่ทีนี้ก็ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจยังไม่ได้ขอโทษขอโพยอ้อนวอนท่าน แต่อาตมาจะพยายามแต่ต้องให้รู้ชัดเจนซะก่อนว่า เหตุการณ์ที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยมันมาจากอะไรเพราะอะไรความเข้าใจไม่ถูกต้องคืออะไรบ้าง อยากให้คุยกับท่านสมภารซะให้เรียบร้อยแล้วก็ท่านสมภารก็จะได้เล่าอาตมาฟัง แล้วอาตมาจะได้นำข่าวสารนี้ไปกราบเรียนท่านอีกทีหนึ่ง ขอให้ท่านสบายอกสบายใจอยู่กับลูกหลานไม่มีอะไรละ ยังไงก็ขอให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรกับลูกกับหลานเถอะ ทุกคนก็ยินดีที่จะอุปถัมภ์ประทัมอะไรเหล่านี้ เพราะนั้นวันนี้ก็อยากให้ ตอนจังหันเสร็จเรียบร้อยดีเพลแล้ว ก็อยากให้ท่านสมภารเนี่ยฟังข่าวสาร เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้เพราะอะไร เป็นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้น หรือเป็นความเข้าใจผิดยังไง แต่อาตมาก็นึกว่าอาตมาเนี่ยเป็นฝ่ายเสียหาย เพราะเป็นคนที่ไม่ได้ประสานงานกับแม่ชี แล้วก็ไม่ได้แจ้งข่าวสารความเป็นมาเป็นไปเนี่ยให้ทราบรายละเอียด เพราะนั้นก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันขึ้นสับสน หรืออาจจะมีการประชุมวิพากษ์วิจารณ์ไปกันขนาดไหนแค่ไหนนั้นอาตมาก็ไม่ทราบ อาตมาก็ตกใจเหมือนกันมานึกถึงอาตัวเองก็ชักจะตกใจเหมือนกัน ว่าอาของเราก็ไม่ใช่พระใจเจ้ามาพึ่งพาอาศัยอยู่ จะก่อให้เกิดความกระทบกระเทือนแค่ไหนก็เกิดความไม่สบายใจได้ยินได้ฟังแล้วก็เกิดความกังวลใจมาก กังวลใจเพราะนั้นวันนี้ก็อยากให้พูดคุยกับท่านสมภารเสียว่า เรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วเราจะแก้ไขกันยังไงผู้เฒ่าผู้แก่จะได้สบายใจ แล้วอาตมากลับมาจากไปส่งศพก็แล้วจะมาสดับตับฟังจากท่านสมภารแล้วก็จะได้นำข่าวสารอันนี้ไปกราบเรียนท่าน เพื่อท่านจะได้อยู่เป็นสุขไม่ตกอกตกใจกัน อันนี้จะ ได้ขอร้องขอวอนวันนี้ ก็อยากจะให้บรรดาแม่ชีผู้ใหญ่ ที่เกินขี้แม่มขี้ม่อม เพราะชีวีก็อยู่ไม่ได้ที่เกินก็จะไปเหมือนกันมั้ง หรือทางนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไปส่งศพเขากลับมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกับท่านสมภารก็ได้ เพราะเราจะต้องไปส่งศพเขา เสร็จแล้วแล้วอาตมาจะได้ปรับความเข้าใจกับพระผู้เฒ่าพระผู้ใหญ่ ท่านจะได้สบายใจแล้วก็ ตลอดอาก็อาตมาด้วยอาตมาก็จะได้คุยให้ท่านมีความสบายอกสบายใจ แล้วก็จะได้บำเพ็ญกันอย่างมีความสุข พระผู้เฒ่าก็จะได้สบายบำเพ็ญกันเต็มที่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เดี๋ยว ไปส่งศพเขาก่อนก็แล้วกันกลับมาด้วยเราก็มาคุยกับท่านสมภารและท่านสมภารก็จะได้เล่าให้ฟัง แล้วอาตมาจะได้ นิมนต์หลวงปู่ทั้งสอง ทางหลวงพ่อพัดด้วย แล้วก็เจ้าอาไปด้วยไปคุยให้มันเข้าใจกัน จะได้สบายอกสบายใจแล้วก็จะได้ประพฤติปฏิบัติกันเพราะตอนนี้กำลังตกอกตกใจกันมาก ตกอกตกใจต่อข่าวสารอันนั้นมากเหลือเกิน พระผู้เฒ่าผู้แก่หลวงพ่อคำพันธ์เนี่ย ประงบเงยบิณฑบาตกันอะไรกันรู้สึกแน่ อาตมารู้ก็ตกใจตกใจมากทีเดียววันนี้ ตกใจแล้วไม่สบายใจ ก็อยากจะทราบข้อเท็จจริงรายละเอียดเดี๋ยวไปส่งศพก็เสร็จเรียบร้อยกลับมาแล้วก็มาคุย ให้ ท่านสมภารฟังกันแล้วกัน ที่เกินที่แม่มที่ม่อม ก็ลองมาคุยดูคณะกรรมการผู้ใหญ่นะที่เกินที่แม่มที่ม่อมที่วิธี ลองมาคุยท่านสมภารฟัง เราก็จะได้ทราบข้อเท็จจริงแล้วเราก็จะได้ปรับความเข้าใจกับผู้ใหญ่หรือพระผู้เฒ่า